สวัสดีสมาชิกทรรศนะเซียนเอกคุณนะครับ วันนี้พบกับผมเป็นเดฟเช็คนะครับ วันนี้มีฟุตบอลให้เลือกลุ้นหลายรายการเลยครับ1คู่1รายการวันนี้มอบที่เกม ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่าง เวสต์แฮมยูไนเต็ด เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ แมนเชสเตอร์ซิตี้ มาดูทางฝั่งเจ้าบ้านเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ ภายใต้การคุมทีมของ ยูเลนโลเปเตกี ฟอร์มดีต่อเนื่องเกมล่าสุด เปิดบ้านเฉือนชนะบรอนมัดมาได้ 1-0 ในศึกคาราบาวครับ ส่วนเกมในลีก บุกชนะคริสตัลพาเลซ 0-2 ตารางคะแนนในลีกตอนนี้ อยู่อันดับที่ 9 แข่งไป 2 นัด ชนะ 1 แพ้ 1 มี 3 คะแนน สถิติ 5 นัดหลังสุด ชนะ 3 แพ้ 2 ทางฝั่งทีมเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ ภายใต้การคุมทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลา ผลงานยอดเยี่ยมมาก ชนะรวดทั้ง 2 นัดในลีก ตารางคะแนนในลีกตอนนี้ นำเป็นจ่าฝูงมี 6 คะแนนเต็ม การจัดทัพวันนี้เวสต์แฮมยูไนเต็ดมาในระบบ 4-3-3 สามประสานแนวรุกวางโมฮัมเหม็ด คูรุส จาร์ลอดโบเวน นิคลาสฟูคุก คุมเกมแดนกลางวาง ลูคัส ปาเกตา โทมัส ซูเชก เอสซัน อาวาเลส คู่เซนเตอร์ส่ง แม็กคิวแมนคู่กับ มาร์คโลปานอส แบ็กซ้าย เอเมอร์สัน แบ็กขวา ชูฟาว ผู้รักษาประตูก็จะเป็นอันฟงอาเรโอลา ทางด้านทีมเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้มาในระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้าส่ง เออร์ลิง ฮาแลนด์ เติมเกมรุกด้วย เจเรมี่ โดกู เควิน เดบรอย ซาวินโย รักษาพื้นที่แดนกลางวาง มาเตโอ โควาซิชคู่กับแบร์นาโด ซิลวา คู่เซนเตอร์ส่ง รูเบน ดิอาส ผนึกกำลังร่วมกับ มานูเอล อาการจี แบ็กซ้าย ยอสโก กวาดิโอ แบ็กขวา ลูโก้ ลูอิส ผู้รักษาประตูก็จะเป็น เอเดซัน คู่นี้ก่อนเกมเขาให้แมนซีเหนือกว่าอยู่พอสมควรนะครับ เกมล่าสุดที่เจอกัน แมนซีเปิดบ้านชนะ 3-1 ส่วน 5 นัดหลังสุดที่เจอกัน แมนซีชนะ 4 เสมอกัน 1 ทัศนะของคู่นี้ผมมองว่า เวสต์แฮม เมื่อเจอกับแมนซี แทบต่อกรกับแมนซีไม่ได้เลย แต่เกมนี้ได้เล่นในบ้าน น่าจะเน้นผลการแข่งขันไว้ก่อน ส่วนทางแมนซี แม้จะขาดโรดี้ แต่คนอื่นๆสามารถทดแทนกันได้ เกมนี้แมนซีเปิดเกมรุกใส่แน่นอน เวสต์แฮมคงเล่นรัดกุมรอสวนกลับ ส่วนตัวแล้วยังมองว่าเวสต์แฮม น่าจะต้านได้ ถ้าแพ้ก็ไม่เกิน 1 ลูก คืนนี้ให้ตามเชียร์เวสต์แฮมยูไนเต็ด เป็นทีมที่น่าเชียร์สำหรับค่ำคืนนี้นะครับ อย่าลืมติดตามช่องผมนะครับ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีครับ